เออปานัน
อะไรอะหลบอะไรฮะ
ปานันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออพี่ว่า ไปวัดอื่นเถอะ
ทำไมอะ
พี่ว่าวัดนี้คนเยอะอย่ามาเลยไปวัดอื่นก็ได้
ซื้อของดีกว่า
จ้างให้ก็ไม่เปลี่ยนวัดหรอก
เอ้าทำไมวัดนี้ดูแล้วมันร้อนๆไงไม่รู้
ต้องเลยมานี่
อะไรอ่ะ
อ้าว โอ้ยไงจ้าพี่วัฒนา
เฮ้ย
น้องปานัน จ๋า
แล้วไปไงมาไหนเนี่ยไปไหนมาเหรอ
อุ้ยตายตายตายแล้วพี่วัฒนาไม่เห็นด้วยเนี่ยว่าหนันมากับใคร
เต็มเต็ม
มากับใครอ่ะ
นี่ไงจ้า สุดที่รักของหนันจ้ะ สมกันมากเลยค่ะ
เฮ้ย
ว่าไงจ๊ะ
อะไรเดี๋ยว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 
นี่ ปาหนาม
อะไร
เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
เข้าใจอะไรล่ะ
ผู้ชายคนนั้นอ่ะเขาแฟนพี่นะพี่บุญนำอ่ะ
อุ้ย อุ้ยตายตายตายแล้วพูดมาได้พี่บุญนำจ๋า
ฮะโอ้จ๋าว่าไง
เมื่อกี้เนี่ยนะที่พี่บุญนำเดินมาพี่บุญนำบอกว่าจะรักหนันคนเดียวใช่ไหมจ๊ะ
ไม่
เออตอนไหนอ่ะ
ชาตินี้พี่จะไม่รักใครอีกแล้วใช่ไหม พี่พูดแบบนี้เปล่าอ่ะ พี่ค่ะเป็นพยานให้ค่ะ
อะไรวะ
พี่บอกว่าพี่จะรักหนันคนเดียวอ่ะจะไม่รักใครรักหนันเป็นคนสุดท้ายใช่ไหม เป็นพยานให้ค่ะ
เออ ยังไม่ได้พูด อ่ารางวัลครับ
ใช่ไหมจ๊ะ
นี่พูดได้ไม่อายปาก
ไม่เชื่อถามเลยถามเลย
นี่
ทำไม
ปาหนัน
อะไร
ปาหนันพูดเองเออเองอ่ะพี่คงไม่เชื่อหรอกนะ
เออเขาไม่เชื่อหรอก
มาไม่เชื่อใช่ไหม
อะไรเดี๋ยว
ถามผู้ชายสิเขาคนกลาง
บอกเข้าไปเลย
บอกมาสิ
นี่น้ำเพชรนี่ประกายเพชร
ใช่
นี่ หน้าอย่างนี้กับหน้าอย่างนี้จะเลือกใคร
จะเลือกน้ำหรือจะเลือกประกาย
เนี่ย ตาแบะหูกลางๆนี่จะเลือกใครบอกเข้าไปเลย
เลือกเอา
ฮะ
จะสูงหรือเตี้ย
เออ
อ่ะ
ดีนะกูเตี้ยไม่มาก
ไม่
บอกเข้าไปเลย
จะเลือกอะไรอ่ะ
อุ้ยตายตายตายแล้วพี่บุญนำหนันรู้เลยว่าพี่จะพูดอะไรพี่จ๋าถ้าพี่พูดไม่ได้เดี๋ยวหนันจะพูดเองนะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ปีนี้เป็นเยอะนะ <laughs> เฮ้ย
ฉันจะบอกให้รู้นะว่าพี่บุญนำอ่ะเขาเลือกฉันอยากใช่ค่ะ อะไรอย่าง
ปาหนัน
ไปแย่งคืนมาเลย
เจ้าปาหนัน คนดี
กลับไปก่อน
อะไร
จะแย่งแฟนพี่หรือน้อง
ไม่ได้แย่งนะ
มาเกี่ยวแขนเป็นเจ้าของ
เฮ้ย
มาทดลอง
เดี๋ยวก่อน
หลายเหลี่ยมผู้หญิงก็ร้ายผู้ชายก็ชั่ว มาเข้าครัว นัวเนีย
เอ้ยแหละเอ้ยน้องเก๊ลิเกอ่ะ
ผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายกระชั่ว
กลับไปก่อนกลับไปก่อน
อะไรมาเข้าเคียง
เนียนัวเออ
เนียนัว เธอ
ไม่เป็นไร ไม่ได้เดี๋ยวพี่ช่วยเออ
แหม
เดี๋ยวบอก
เห็นใจเขาหน่อยสิ
มาเขาเคลียร์เนียนัว
เออเนี่ยพี่เขาถนัดเมียนัวนัวเนียเนี่ย
เออเอ้ย
มาเข้าเคียง นัว
พี่ไม่กลัวไอ้นี่เหรอ
ดูเธอไม่กลัวอายเนียว
ทำกรรักเออ
มากอดรัก ทำบัดซบ มันผิดขนบธรรมเนียม
กลับไปก่อนกลับไปก่อน
ใหญ่แล้วค่ะ
เอาไปใหญ่แล้วเนี่ย
อย่างนี้ไม่ถูก
แม่ประกายเพชรคนดีเดี๋ยวนี้เอ็กมีรักใหม่
โอ้ โอ้ย กล้าพูดนะ
บอกไปเลย
เห็นมีใหม่ทุกวันนะเอสอะ ดูสิ ได้ใหม่แล้วลืมเก่าไปเนี่ย
ไม่ลืมไม่ลืมกลับไปก่อน
บอกไปเลยว่ารัก
พวกเราเธอทำอย่างนี้ได้ไง
แม่วาสนาคนดี เดี๋ยวนี้ พี่มีรักใหม่ แม่ป้านั้น
จ๋า
ขวัญใจ ก็ดูวิไล สวยเรียม
เหมือนใช่ไหม
เออ
ภายนอกภายใน เราก็ให้ กันครบ
โอ้โห
ไอ้
เราทำอย่างนี้ได้ไง
สปอยแบงแก้มตบกันแบบ
ทะเลาะแล้วมั้งเนี่ย
สงเงียบ รับรองมีใจ รักกัน
โอ้โห
บทบาทเยอะจริงๆเลยเนี่ย
รักแบบขวัญ รักเรียม
โอ้โห
พี่บุญนำจ๋า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ครับ เอ้ยตัวเองตัวเอง
คุณหนูคะ
เฮ้ย
โอ้เดินไปหมดแรงเลยดู
โอ้โห
หึงหึง
ทำอะไรอ่ะ
อุ้ยตายตายตายแล้วอยากจะหัวเราะเป็นภาษาสเปนแต่เสียใจหัวเราะไม่เป็น
ชอบใจ
พี่บุญนำจ๋า
จ๋า
หนันเก่งไหมจ๊ะพี่ไอ้เรื่องที่ทำให้คนทะเลาะกันเนี่ยบอกหนันเลยหนันชอบมาก
โอ้โหมานันมานันเนี่ยเก่งมากเก่งไม่เก่งดูดิไปไม่กลับเลย
แน่นอน
โอ้โหนี่ถ้าเก่งกว่านี้นะ
เป็นไง ลองใจแค่เนี้ยงอนไปเลยอะดูสิ
ลองใจ
ก็ใช่อะสิ
โอ้ยทีหลังไม่ต้องลองใจ
ทำไมอะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเหรอ
นี่ไปไกลขนาดนี้แล้วเอางี้ดีกว่าทำถูกใจนะ
จริงเหรอ
ให้รางวัล
จริงเหรอพี่บุญนำโอ้ยได้เลยได้เลยอยากได้จ้ะ
จริงๆอยากได้ไหมล่ะ หลับตาหลับตาหลับตาอ่ะ
โอ๊ย
เอ้ย ลงก่อน
ตายแล้ว หัวเราะทำไมเนี่ย เนี่ย บอกให้หยุด จะหยุดไม่หยุด อ๋อ ไม่หยุด
เอ้ยหมัดขวางมาดี
โอ้
โอ๊ยป้าหนูบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปยุ่งเรื่องของเขาทำไมไม่ห้ามนะคะเขามีเรื่องกันนะฮะ
เมื่อกี้มึงเรียกกูว่าอะไรนะ
เรียกป้าไง
เรียกป้า จำเอาไว้ อย่าเรียกกูป้า ลมเสีย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไม่เกรงใจกูเลย